สวัสดีครับพบกับผมจอร์จหวานเจี๊ยบกันอีกเช่นเคยนะครับคู่ไหนที่ว่าดีคู่ไหนที่ว่าเด็ดมีอยู่ในหน้าช่องของเราในวันนี้แน่นอนนะครับสำหรับสรุปผลบอลหน้าช่องเมื่อวานเนี่ยก็เข้ากันไปครึ่งๆนะครับแต่ละคู่ที่ผมพาเพื่อนๆหลับไปเนี่ยก็ขาดไปแค่เกมละลูกเท่านั้นนะครับโคตรน่าเสียดายเลยนะครับก็จะมีแค่ออสเตรเลียเท่านั้นนะครับที่หลับยาวไปเลยแต่ในวันนี้เนี่ยผมขอเมมนะครับคัดมาแก้ให้ได้ดูกัน 8 คู่นะครับก็มี 1 คู่เป็นคู่กิจกรรมเหมือนเดิมนะครับเพียงแค่คอมเมนต์ทายผลแพ้ชนะหรือว่าเสมอของคู่กิจกรรมเข้ามานะครับทายถูกก็แคปคำตอบของท่านแล้วก็ส่งมาในช่องทางที่ผมได้ปักหมุดเอาไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับขอกระซิบเพื่อนๆหน่อยนะครับว่า 3 คู่หลังสุดท้ายของผมเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเป็นคู่ที่ทำกำไรได้ง่ายมากนะครับแค่ตามจอร์จมานะครับตื่นเช้ามารับรองว่ารับตังค์แน่นอนนะครับก็ก่อนจะไปรับชมบทวิเคราะห์ของเราในวันนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมในแต่ละวันให้ด้วยนะครับคนที่กดให้กันแล้วเนี่ยผมก็ขอบคุณมาณที่นี้นะครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับวันนี้เนี่ยก็ไปลุยจะหวานหรือขมไปชมกันเลยนะครับเปิดมาในคู่แรกกับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับคู่นี้เนี่ยจะเป็นไอร์แลนด์เหนือเปิดบ้านรับการมาเยือนของเยอรมันสำหรับคู่นี้เนี่ยก็จะเป็นคู่กิจกรรมประจำวันนี้ของเรานะครับเพียงแค่คอมเมนต์ทายผลแพ้ชนะหรือว่าเสมอของคู่นี้เข้ามานะครับคนที่ตอบถูกเนี่ยก็มาติดต่อรับของรางวัลเป็นเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมฤดูกาลใหม่สวยๆเหมือนที่ขึ้นให้ดูบนหน้าจอเลยนะครับทายถูกก็แคปคำตอบของท่านแล้วก็ส่งมาในช่องทางที่ผมได้ปักหมุดเอาไว้ให้ในช่องคอมเมนต์ก็รอรับเสื้อฟุตบอลสวยๆแบบนี้ที่หน้าบ้านได้เลยนะครับทายมาก่อนที่คู่นี้จะลงเตะกันด้วยนะครับคู่นี้เนี่ยก็จะลงเตะกันในเวลา 01:45 Head to Head ของทั้งคู่เนี่ยพบกันมา 6 ครั้งก็เป็นทางฝั่งเยอรมันเนี่ย one way อยู่ฝั่งเดียวเลยนะครับนัดล่าสุดที่เพิ่งพบกันไปก็เป็นเกมในกลุ่ม A ของทั้งคู่นะครับเยอรมันก็เปิดบ้านชนะไปได้ 3-1 ส่วนก่อนหน้านี้ที่พบกันเนี่ยมันก็เก่าแล้วนะครับก็เกิดขึ้นในปี 2016 17 19 นู่นเลยนะครับน่าจะวัดอะไรในช่วงนี้มากไม่ได้นะครับมาดูสถานการณ์ในกลุ่ม A ของทั้งคู่นะครับนอร์เทิร์นไอร์แลนด์เนี่ยแข่งไป 3 นัดเก็บชัยชนะได้ 2 เกมแพ้ 1 ลูกได้เสียเนี่ยยิงได้ 6 ลูกนะครับและเกมรับเสียไป 4 ประตู 3 นัดเก็บได้ 6 แต้มตอนนี้ก็อยู่ในอันดับ 2 ของตารางคะแนนกลุ่ม A นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนเยอรมันนะครับแข่งไป 3 นัดเก็บชัยชนะได้ 2 เกมแพ้ 1 ลูกได้เสียเนี่ยยิงได้ 7 ลูกนะครับและเกมรับเสียไป 3 ประตู 3 นัดเก็บได้ 6 แต้มเหมือนกันนะครับแต่ลูกได้เสียดีกว่าก็อยู่ในอันดับ 1 ของตารางคะแนนกลุ่ม A นะครับในเกมนัดนี้เนี่ยก็เป็นการแย่งพื้นที่กันเข้ารอบนะครับใครจะจบที่ 1 ที่2นะครับและที่ 3 ตอนนี้เนี่ยมีสโลวาเกียรอสอดแทรกพวกเขาอยู่ด้วยนะครับเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดใครแพ้สถานการณ์อาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยได้เลยนะครับเพราะงั้นในเกมนี้การันตีความมันแน่นอนนะครับเพราะว่าเกมเนี่ยบีบบังคับให้ทั้งคู่เปิดแลกกันมาเช็คฟอร์มของทั้งคู่กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านนอร์เทิร์นไอร์แลนด์เนี่ยแข่งไป 5 นัดเก็บชัยชนะมาได้ 3 เกมแพ้ 2 นัดล่าสุดที่เพิ่งลงเตะไปเนี่ยก็เป็นเกมกับกรุ๊ป A นะครับก็เปิดบ้านชนะสโลวาเกียมาได้แบบเซอร์ไพรส์เลยนะครับ 2-0 เกมนัดนั้นเนี่ยนอร์เทิร์นไอร์แลนด์เล่นดีมากๆนะครับที่ลงเตะในเกมกับกรุ๊ป A เนี่ยก็มีอีก 2 นัดนะครับก็เป็นเกมที่แพ้เยอรมันมา 3-1 อีกเกมหนึ่งก็ชนะลักเซมเบิร์กมาได้ 1-3 ฟอร์มในรอบคัดเลือกโซนยุโรปกรุ๊ป A ของนอร์เทิร์นไอร์แลนด์เนี่ยภาพรวมแล้วดูดีมากๆนะครับถ้าโจทย์เปิดมาให้เอื้อทางฝั่งเจ้าบ้านหน่อยเนี่ยผมมองว่าเกมนี้ก็จะไปทางฝั่งนอร์เทิร์นไอร์แลนด์ได้อยู่นะครับมาดู 5 นัดหลังสุดที่เยอรมันเพิ่งจะลงเตะไปนะครับ5นัดเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมแพ้ 3 ก่อนหน้าจะมาเตะในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับเยอรมันเนี่ยมีฟอร์มที่ย่ำแย่มากๆนะครับตอนนี้เนี่ยเพิ่งจะกลับมาหาฟอร์มเก่งของตัวเองเจอนะครับใน 2 นัดล่าสุดเนี่ยก็ชนะมาได้ทั้ง 2 นัดนะครับมีชนะลักเซมเบิร์กมาได้ 4-0 อีกเกมหนึ่งก็ชนะนอร์เทิร์นไอร์แลนด์มา 3-1 เยอรมันที่ฟอร์มกลับมาแล้วผมก็มองว่าน่าเชียร์ในเกมนัดนี้เหมือนกันนะครับเราก็ไปดูความพร้อมของทั้ง2ทีมกันก่อนนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านนอร์เทิร์นไอร์แลนด์เนี่ยจะมาในแผน 3-5-2 หน้าคู่วันนี้จะเป็นลีดจับคู่กับไพนะครับและผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยวันนี้ก็มีรายงานเข้ามาแค่คนเดียวนะครับเป็นกองหลังอย่างไคลอนบาวนะครับที่บาดเจ็บในเกมนัดนี้ส่วนผู้เล่น 11 ตัวจริงที่คาดคนอื่นๆเนี่ยก็เป็นผู้เล่น 11 ตัวจริงในนัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับก็เป็นการจัดชุดใหญ่มาลงหวัง 3 แต้มเหมือนกันนะครับทางฝั่งนอร์เทิร์นไอร์แลนด์ส่วนทางฝั่งเยอรมันนะครับจะมาในแผน 4-2-3-1 ของยูเลียนนาเกลมันก็เป็นเยอรมันยุคใหม่แล้วนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยวันนี้ก็จะใช้เป็นเบลแมนนะครับแบ็คฝั่งซ้ายเป็นลาอุมฝั่งขวาเป็นคิมมิดเซนเตอร์2คนวันนี้เป็นชาร์ลอตเตอร์เบกจับคู่กับโจนาธานทาคู่กองกลางวันนี้ก็จะเป็นพับโลวิกจับคู่กับกอริสกาส่วนแนวรุก4คนนะครับปีกฝั่งซ้ายวันนี้จะเป็นอเดยามี่ฝั่งขวาเป็นแซดกานาบี้กองกลางตัวรุก1คนเป็นฟลองเวียสและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นวิกบอตเทอร์มาเดอร์นะครับก็จัด11ตัวจริงที่ดีที่สุดเท่าที่จะจัดได้แล้วนะครับยูเลียนนาเกลมันในเกมนัดนี้ก็หวัง3แต้มเหมือนกันและผู้เล่นที่บาดเจ็บของเยอรมันวันนี้ก็มีรายงานเข้ามา1คนนะครับเป็นปีกฝั่งซ้ายอย่างจามี่เลเวลลิงในส่วนของความพร้อมของทั้งคู่ในเกมนัดนี้ก็จะพร้อมด้วยกันทั้งคู่นะครับเราก็มาเช็คฟอร์ม 5 นัดหลังสุดที่นอร์เทิร์นไอร์แลนด์เล่นเป็นเจ้าบ้านกันหน่อยนะครับ 5 นัดเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 4 เกมเสมอ 1 5 นัดหลังสุดที่เพิ่งลงเตะไปเนี่ยยังไม่แพ้กับใครเลยนะครับฟอร์มนี้ก็โหดมากนะครับผมก็มองว่าถ้าโจทย์เนี่ยเอื้อไปทางเขาผมไปทางฝั่งนอร์เทิร์นไอร์แลนด์ 100% นะครับในเกมนัดนี้ส่วน 5 นัดหลังสุดที่เยอรมันออกไปเล่นเป็นทีมเยือนนะครับ 5 นัดเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมเสมอ 2 แพ้ 1 นัดล่าสุดที่เพิ่งออกไปเยือนเนี่ยก็แพ้กับสโลวาเกียมา 2-0 ในรอบคัดเลือกโซนยุโรปกรุ๊ป A นะครับถึงจะแพ้มาในนัดล่าสุดที่ออกไปเยือนนะครับแต่ผมก็มองว่าทัพอินซีเล็กกับฟุตบอลโลกเนี่ยมันเป็นของคู่กันนะครับก็ยังเป็นอีกทีมหนึ่งที่น่าจับตานะครับผมว่าเกมนี้เราต้องไปวัดกันที่โจทย์นะครับสำหรับแนวทางของจอร์จในวันนี้นะครับโจทย์เนี่ยเปิดมาให้ทางฝั่งเยอรมันจำเป็นต้องชนะ2ประตูพอเห็นโจทย์นี้นะครับผมก็ยิ่งมั่นใจนะครับว่าทางฝั่งเยอรมันเนี่ยจะเก็บ3แต้มในเกมนัดนี้และแย่งพื้นที่เข้ารอบไปได้ไม่ยากนะครับ3แต้มเนี่ยเป็นของเขาแน่ๆนะครับแต่ว่าเรื่องวินในโจทย์เนี่ยผมมองว่าทางฝั่งนอร์เทิร์นไอร์แลนด์ดูน่าไปกว่านะครับเพราะงั้นสำหรับโจทย์นี้และเกมนี้นะครับก็ขอมองไปทางฝั่งเจ้าบ้านไอร์แลนด์เหนือว่าจะแพ้ไม่เกิน2ลูกนะครับไปตามจอร์จมาที่ไอร์แลนด์เหนือหวานเจี๊ยบต่อมาในคู่ที่ 2 กับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับคู่นี้เนี่ยจะเป็นเวลเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบลเยียมทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลา 1:45 Head to Head ของทั้งคู่เนี่ยเคยพบกันมา 10 ครั้งนะครับเป็นทางฝั่งเบลเยียมดูดีกว่านะครับเก็บชัยชนะไปได้ 4 ครั้งเสมอกัน 4 ครั้งและทางฝั่งเวลเนี่ยชนะไปได้ 2 ครั้งนัดล่าสุดที่เพิ่งเจอกันเนี่ยก็เป็นเกมในบ้านของเบลเยียมนะครับเบลเยียมก็ชนะไปได้ 4-3 มาดูสถานการณ์ในกลุ่ม J ของทั้งคู่นะครับตอนนี้เนี่ยทางฝั่งเจ้าบ้านเวลเนี่ยตอนนี้แข่งไป 5 นัดเก็บชัยชนะได้ 3 เกมเสมอ 1 แพ้ 1 ยิง 11 เสีย 6 5 นัดเก็บได้ 10 แต้มตอนนี้อยู่ในอันดับ 3 ของตารางคะแนนกลุ่ม J นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนเบลเยียมนะครับแข่งไป 5 นัดเก็บชัยชนะได้ 3 เกมเสมอ 2 ยังไม่แพ้กับทีมในกลุ่มเลยนะครับ5 นัดเนี่ยเก็บได้ 11 แต้มตอนนี้ก็มีแต้มเหนือทางฝั่งเจ้าบ้านเวลเนี่ย1แต้มนะครับมีโอกาสเข้ารอบได้ด้วยกันทั้งคู่นะครับเพราะว่าทั้ง 2 ทีมเนี่ยแข่งน้อยกว่าทีมอื่นๆในกลุ่มอยู่ 1 เกมเป้าหมายสูงสุดในเกมนี้ของทั้งคู่เนี่ยก็คือ 3 แต้มนะครับในกรณีที่เจ้ากันไปเนี่ยก็ยังยิ้มออกด้วยกันทั้งคู่ได้อยู่นะครับมาเช็คฟอร์มของทั้งคู่กันหน่อยนะครับ5 นัดหลังสุดที่เวลเพิ่งจะลงเตะไปเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมแพ้ 3 นัดล่าสุดที่เพิ่งจะลงเตะไปเนี่ยก็เป็นเกมอุ่นเครื่องกับอังกฤษนะครับก็แพ้ไป 3-0 ส่วนเกมก่อนหน้านี้เนี่ยก็อุ่นเครื่องกับแคนาดามานะครับก็แพ้ไป 0-1 ฟอร์มในรอบคัดเลือกโซนยุโรปของเวลเนี่ยดูดีนะครับแต่พอมาอุ่นเครื่องเร่งฟอร์มตัวเองเนี่ยดันขุนฟอร์มเก่งของตัวเองไม่ขึ้นนะครับเราก็มาดู 5 นัดหลังสุดที่เบลเยียมเพิ่งจะลงเตะไปนะครับฟอร์มโหดมากนะครับเก็บชัยชนะมาได้ 3 เกมเสมอ 2 ยังไม่แพ้ให้ใครเลยนะครับ5 นัดหลังสุดที่เพิ่งจะลงเตะทั้ง 5 นัดก็เป็นการลงเตะเกมในกรุ๊ป J ทั้งหมดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยก็มีเสมอกับนอร์ทมาซิโดเนียทีมอันดับ 1 ในกรุ๊ปนะครับ0-0 ชนะคาซัคสถานมาได้ 6-0 ชนะลิกเตนสไตน์มา 0-6 ชนะเวลมาได้ 4-3 แล้วก็เสมอกับนอร์ทมาซิโดเนียเหนือไป 1-1 นะครับก็ฟอร์มดีน่าเชียร์เป็นอย่างมากนะครับเบลเยียมก็จะเป็นตัวเลือกแรกของผมในเกมวันนี้นะครับมาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมกันหน่อยนะครับเจ้าบ้านเวลเนี่ยจะมาในแผน 3-5-1 ของเคกเบลามี่ line up ที่คาดวันนี้ของเวลเนี่ยก็เป็นผู้เล่น 11 ตัวจริงทีมชุดใหญ่ของเคกเบลามี่เลยนะครับผู้รักษาประตูวันนี้ก็จะเป็นดาโลเซนเตอร์ 3 คนมีลอเลอร์เบนเดวี่ของสเปอร์นะครับและอีกคนหนึ่งก็จะเป็นมีแฟมแผงกองกลาง 5 คนมาในระบบวิงแบ็กนะครับแบ็กฝั่งซ้ายก็จะเป็นเนโกวิลเลียมฝั่งขวาเป็นโทมัสแผงกองกลาง 3 ตัวมีวิลสันเชฮันแล้วก็คัลแลนนะครับดันลงมาต่ำจัดเลยนะครับแผงกองกลางเนี่ยวันนี้น่าจะเล่นเกมรับ 100% นะครับทั้งฝั่งเวลแนวรุกเนี่ยมี 2 คนนะครับก็จะเป็นเบนเดนจอห์นสันเนี่ยเป็นหน้าต่ำนะครับและคิฟเฟอร์มัวก็จะเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าในเกมนัดนี้ตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บไปของเวลในเกมนัดนี้เนี่ยก็จะเป็นปีกซ้ายคนสำคัญอย่างแดนนี่เจมส์นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนเบลเยียมนะครับจะมาในแผน 4-2-3-1 ของลูดี้กาเซียผู้รักษาประตูเป็นกูตัวแผงเกมรับ 4 คนนะครับแบ็คฝั่งซ้ายจะเป็นเดอร์ไคเปอร์ฝั่งขวาเป็นคาซันเย่เซนเตอร์ 2 คนเป็นเตเต้จับคู่กับเดบาร์นะครับแผงเกมรับ 4 คนของเบลเยียมชุดนี้เนี่ยมันเคมีเข้ากันแบบสุดๆนะครับกองกลาง 2 คนวันนี้จะเป็นลัดกินจับคู่กับไวนาแกนและแผงแนวรุก 4 คนนะครับปีกฝั่งซ้ายจะเป็นทอสซาฝั่งขวาเป็นโดกูกองกลางตัวรุก 1 คนเป็นเดอร์บอยนะครับและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นลุกบากิโอผู้เล่นที่บาดเจ็บไปของทั้งฝั่งเบลเยียมเนี่ยก็มีรายงานเข้ามา 2 คนนะครับเป็นกองหน้าฝั่งขวาอย่างอเล็กซิสเซเลเมเกอร์และคนหนึ่งเนี่ยก็เป็นกองกลางตัวรุกสารพัดประโยชน์อย่างชาวเดแคตาแลนะครับในส่วนของความพร้อมของทั้ง2ทีมเนี่ยก็จัดตัวมาเอาจริงหวัง 3 แต้มด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ขุมกำลังของเบลเยียมที่นำทัพมาโดยเดอร์บอยชุดนี้เนี่ยผมมองว่ามันคลิกกันแบบสุดๆนะครับก็กินขาดทางฝั่งเวลไปเลยนะครับในเรื่องของขุมกำลังแนวทางของจอร์จในวันนี้นะครับโจทย์เนี่ยเปิดมาให้ทางฝั่งเบลเยียมต้องชนะมากกว่า 1 ประตูผลงานของทั้ง2ทีมเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่ดีนะครับและสถานการณ์ของทั้ง2ทีมเนี่ยก็ลุ้นเข้ารอบได้ด้วยกันทั้งคู่นะครับนัดนี้เนี่ยผมมองว่าเบลเยียมจะสู้ขาดใจไม่ทำให้ตัวเองตกไปอยู่ในที่นั่งลำบากนะครับสำหรับโจทย์นี้และเกมนี้เนี่ยก็ขอมองไปทางฝั่งทีมเยือนเบลเยียมนะครับว่าลูกแรกเนี่ยมาแน่ๆนะครับแต่ลูกที่2เราอาจจะต้องลุ้นกันหน่อยไปตามจอร์จมาเดอะบอยพาเฮหวานเจี๊ยบต่อมาคู่ที่ 3 ในรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับคู่นี้เนี่ยจะเป็นสโลเวเนียเปิดบ้านรับการมาเยือนของสวิตเซอร์แลนด์ทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลา 01:45 Head to Head ของทั้งคู่เนี่ยเคยพบกันมา 5 ครั้งนะครับก็เป็นทางฝั่งสวิตเซอร์แลนด์ดูเหนือกว่านะครับเก็บชัยชนะไปได้ 4 ครั้งและสโลเวเนียเนี่ยชนะไปได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับนัดล่าสุดที่เพิ่งพบกันไปเนี่ยก็เป็นเกมในบ้านของสวิตเซอร์แลนด์นะครับก็ชนะมาได้3-0 ส่วนก่อนหน้านี้เนี่ยมันเก่าเกินไปนะครับเกิดขึ้นในปี 2015 นู่นเลยนะครับก็ 10 ปีที่แล้วเนี่ยมันน่าจะวัดอะไรในช่วงนี้ของทั้งคู่ไม่ได้นะครับ มาดูสถานการณ์ในตารางคะแนนกรุ๊ป B ของทั้งคู่ตอนนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านสโลเวเนียเนี่ยแข่งไป 3 นัดยังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอมา 2 เกมแพ้ 1 ยิง 2 เสีย 5 3 นัดเก็บได้ 2 แต้มตอนนี้ก็อยู่ในอันดับ 3 ของกรุ๊ป B นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนสวิตเซอร์แลนด์นะครับแข่ง 3 นัดเก็บชัยชนะมาได้ 3 นัดรวดนะครับยิงได้ 9 ยังไม่เสียประตูให้ใครในกรุ๊ปเลยนะครับ3นัดเก็บได้ 9 แต้มเต็มตอนนี้ก็เป็นจ่าฝูงในตารางคะแนนกรุ๊ป B อยู่นะครับในนัดนี้ของทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านสโลเวเนียเนี่ยได้ 3 แต้มไปในนัดนี้ก็ลุ้นเข้ารอบยากแล้วนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยได้ 3 แต้มในเกมนัดนี้ไปก็จะการันตีเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มทันทีนะครับมาดูฟอร์มใน 5 นัดหลังสุดของสโลเวเนียนะครับ5 นัดในเก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมเสมอ 2 แพ้ 1 ที่ชนะมาได้ 2 เกมเนี่ยก็เป็นเกมในการอุ่นเครื่องเก็บคะแนนอันดับโลกนะครับก็มีเปิดบ้านชนะบอสเนียมาได้ 2-1 ชนะลักเซมเบิร์กมาได้ 0-1 ก็ทำได้ดีในนัดกระชับมิตรนะครับแต่ว่าฟอร์มที่มาเล่นในรอบคัดเลือกโซนยุโรปเนี่ยนัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะเสมอกับโคโซโวไป 0-0 แพ้สวิตเซอร์แลนด์ไป 3-0 แล้วก็เสมอกับสวีเดนไป 2-2 นะครับฟอร์มในฟุตบอลโลกปีนี้ของสโลเวเนียเนี่ยผมมองว่ามีปัญหาเรื่องปืนฝืดมากๆนะครับแต่ละนัดเนี่ยทำประตูกันยากเหลือเกินผมก็คิดว่าจะได้รู้ผลว่าตัวเองต้องกลับบ้านไปในเกมนัดนี้เลยนะครับน่าจะรอดสวิตเซอร์แลนด์ยากเราก็มาดูฟอร์มใน 5 นัดหลังสุดของทางฝั่งทีมเยือนสวิตกันบ้างนะครับ 5 นัดเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 5 นัดรวดเลยนะครับฟอร์มเนี่ยโหดมากๆที่ลงเตะในเกมกับกลุ่มนี้เนี่ยมี 3 เกมนะครับก็ชนะสวีเดนมาได้ 0-2 ชนะสโลเวเนียมาได้ 3-0 แล้วก็ชนะทีมม้ามืดอย่างโคโซโวไปได้ 4-0 ฟอร์มนี้ก็สมควรเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มแล้วนะครับปีนี้เนี่ยทีมเวิร์กมาดีจัดมาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมในวันนี้นะครับเจ้าบ้านสโลเวเนียจะมาในแผน 4-4-2 หน้าคู่วันนี้จะเป็นเซตโก้จับคู่กับกาดิซ่าตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยก็ไม่มีรายงานเข้ามาก็จะฟิตสมบูรณ์ 100% พร้อมสำหรับเกมนี้ส่วนทางฝั่งทีมเยือนสวิตเซอร์แลนด์นะครับจะมาในแผน 4-3-3 วันนี้เนี่ยทีมชุดใหญ่อาจจะอยู่กันไม่ครบนะครับขาดไซมอนโซมไปนะครับขาดไอแซคชมิดแบ็คขวาไปนะครับแต่ตัวแบกหลักๆเนี่ยอยู่กันครบหมดนะครับโกเบลอาคันยี่เอเวดี้ชาก้าฟูลเลอร์วากาสเอมโบโลเอนดอยอยู่กันครบนะครับมูรัตยาคินจัดชุดนี้ลงมาเนี่ยยังไงก็หวัง 3 แต้มการันตีเข้ารอบชัวร์ๆนะครับเราก็มาดู 5 นัดหลังสุดที่สโลเวเนียเล่นเป็นเจ้าบ้านนะครับก็ฟอร์มดูดีอยู่นะครับเก็บชัยชนะมาได้ 3 เกมเสมอ 1 แพ้ 1 ที่เปิดบ้านเล่นในรอบคัดเลือกโซนยุโรปเนี่ยก็เป็นเกมที่เสมอ 2-2 กับสวีเดนนะครับก็ถือว่าเป็นเกมเดียวที่ทำได้ดีนะครับโดยรวมแล้วฟอร์มในบ้านของสโลเวเนียเนี่ยก็แอบน่ากลัวอยู่นะครับส่วน 5 นัดหลังสุดที่สวิตเซอร์แลนด์ออกไปเล่นเป็นเกมเยือนนะครับ5 นัดเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 3 เกมเสมอ 1 แพ้ 1 ที่ออกไปเยือนในรอบคัดเลือกโซนยุโรปเนี่ยมีแค่เกมเดียวนะครับก็เป็นเกมที่ชนะสวีเดนมาได้ 0-2 ส่วนก่อนหน้านี้เนี่ยฟอร์มดีมากนะครับชนะอเมริกามาได้ 0-4 ชนะเม็กซิโกมาได้ 2-1 เสมอกับนอร์เทิร์นไอร์แลนด์ที่ฟอร์มกำลังดี 1-1 นะครับและเกมที่แพ้มาเกมหนึ่งเนี่ยก็เป็นเกมในยูฟ่าเนชั่นลีกที่แพ้กับทีมยักษ์ใหญ่อย่างสเปนไป3-2นะครับก็สู้กับสเปนได้สูสีเลยนะครับสวิตเซอร์แลนด์ชุดนี้ถึงฟอร์มในบ้านของสโลเวเนียเนี่ยจะแอบน่ากลัวนะครับแต่ฟอร์มนี้ของสวิตเนี่ยผมว่าเรื่องความมั่นใจเนี่ยเกิน 100% นะครับผมว่าจะผ่านเกมนี้ไปได้ไม่ยากมาดูแนวทางของจอร์จในวันนี้นะครับโจทย์เนี่ยเปิดมาให้ทางฝั่งสวิตเซอร์แลนด์จำเป็นต้องชนะ1ประตูสวิตเซอร์แลนด์ชนะนัดนี้ก็จะการันตีเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มนะครับส่วนทางฝั่งสโลเวเนียเนี่ยก็ลุ้นยากแล้วนะครับที่จะผ่านเข้ารอบแต่ก็คงจะเต็มที่กับเกมนี้นะครับ แต่สำหรับโจทย์นี้และเกมนี้เนี่ยก็ขอมองไปทางฝั่งสวิตเซอร์แลนด์ที่ดูดีกว่านะครับว่าจะชนะไปได้ที่2-1 ไปตามจอร์จมาสวิตเซอร์แลนด์แชมป์กลุ่มหวานเจี๊ยบต่อมาคู่ที่ 4 กับรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับคู่นี้เนี่ยจะเป็นไอร์แลนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนของฝรั่งเศสทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลา 01:45 Head to Head ของทั้งคู่เนี่ยเคยพบกันมา 6 ครั้งนะครับก็เป็นฝรั่งเศสเนี่ยแทบจะ one way อยู่ฝั่งเดียวเลยนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 5 ครั้งเสมอกัน 1 ครั้งไอร์แลนด์เนี่ยไม่เคยชนะได้เลยนะครับมาดูสถานการณ์ในกลุ่ม D ของทั้งคู่ตอนนี้นะครับเจ้าบ้านไอร์แลนด์เนี่ยแข่งไป 3 นัดชนะมาได้ 1 เกมแพ้ 2 ลูกได้เสียยิง 9 เสีย 7 บวก 2 อยู่นะครับตอนนี้เก็บได้ 3 แต้มอยู่ในอันดับ 3 ของตารางคะแนนกลุ่ม D ส่วนทางฝั่งทีมเยือนฝรั่งเศสแข่ง 3 นัดเก็บชัยชนะได้ 3 นัดรวดนะครับลูกได้เสียในยิง 7 เสีย 1 3 นัดเก็บได้ 9 แต้มเต็มตอนนี้ก็เป็นจ่าฝูงในตารางคะแนนกลุ่ม D นะครับในเกมนัดนี้เนี่ยเกมบีบบังคับให้ทางฝั่งไอร์แลนด์จำเป็นต้องชนะ 3 แต้มเท่านั้นนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนฝรั่งเศสเนี่ยจะมีแต้มหรือไม่มีแต้มก็ยังยิ้มออกนะครับมาเช็คฟอร์มใน 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่กันหน่อยนะครับทางฝั่งไอร์แลนด์ 5 นัดหลังสุดเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมแพ้ 3 ที่ไอร์แลนด์ลงเตะในกลุ่ม D เนี่ยก็จะมี 3 เกมนะครับเปิดหัวมาได้สวยเลยนะครับเปิดบ้านชนะอาเซอร์ไบจานมา 5-0 แต่หลังจากที่เจอฝรั่งเศสตบไป 2-1 เนี่ยก็ไปไม่เป็นเลยนะครับนัดล่าสุดก็แพ้กับยูเครนไป3-5 นะครับขวัญกำลังใจของทางฝั่งไอร์แลนด์เนี่ยน่าจะเสียไปหมดแล้วนะครับเกมนัดนี้ต้องมาเจอกับฝรั่งเศสอีกครั้งนึงเนี่ยผมก็มองว่าจะรอดยากนะครับส่วน 5 นัดหลังสุดที่ฝรั่งเศสเพิ่งจะลงเตะไปนะครับ5 นัดในเก็บชัยชนะมาได้ 4 เกมแพ้ 1 ฟอร์มของฝรั่งเศสเนี่ยมันก็ดีมากเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่าปีนั้นเนี่ยจะหลุดฟอร์มของตัวเองไปมากน้อยแค่ไหนแต่ตอนนี้เนี่ยผมมองว่าขุมกำลังอะไรทุกอย่างเนี่ยมันลงตัวหมดแล้วนะครับบวกกับรายการนี้เนี่ยเป็นฟุตบอลโลกนะครับเอ็มบัปเป้ยิ่งได้ buff ร่างทององค์ประกอบโดยรวมเนี่ยก็จะพาฝรั่งเศสผ่านเข้ารอบนี้ไปได้ไม่ยากนะครับมาดูความพร้อมของทั้ง2ทีมกันหน่อยนะครับเจ้าบ้านไอร์แลนด์จะมาในแผน 4-3-3 ของอันนากูลักซันกองหน้า 3 คนวันนี้ฝั่งซ้ายจะเป็นโทสเตนซันนะครับฝั่งขวาเป็นมักนัสซันและส่วนหน้าตัวเป้าก็จะเป็นบาร์กาซันนะครับ line up 11 ตัวจริงของไอร์แลนด์เนี่ยก็เป็นผู้เล่นในทีมชุดใหญ่ทั้งหมดนะครับและผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยก็ไม่มีรายงานเข้ามานะครับก็จะสมบูรณ์พร้อมเจอฝรั่งเศสในเกมนัดนี้ 100% นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนฝรั่งเศสจะมาในแผน 4-2-3-1 ของดิดิเย่เดชองแนวรุก 4 คนวันนี้นะครับฝั่งซ้ายจะเป็นอีกิติเก้ฝั่งขวาเป็นคิงลี่โกมองกองกลางตัวรุก 1 คนเป็นโอลิเซ่และศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นบาโคล่านะครับ line up 11 ตัวจริงของฝรั่งเศสเนี่ยก็ rotation นะครับน่าจะเป็นการลองแผนลองระบบแล้วนะครับในช่วงนี้รายงานผู้เล่นที่บาดเจ็บของฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยก็ไม่มีรายงานเข้ามานะครับก็จะฟิตสมบูรณ์ 100% ด้วยกันทั้งคู่นะครับมาดูฟอร์มใน 5 นัดหลังสุดที่ไอร์แลนด์เล่นในฐานะเจ้าบ้านนะครับ5 นัดในเก็บชัยชนะมาได้ 1 เกมเสมอ 1 แพ้ 3 ที่เปิดบ้านเล่นในเกมกับกรุ๊ป D เนี่ยมี 2 เกมนะครับก็เป็นเกมที่แพ้กับยูเครนมา 3-5 แล้วก็ชนะอาเซอร์ไบจานมาได้ 5-0 ส่วนก่อนหน้านี้เนี่ยมีแพ้โคโซโวมา 1-3 แพ้ตุรกีมา 2-4 แล้วก็เสมอกับเวลไป 2-2 แต่ละเกมที่เล่นในบ้านของตัวเองเนี่ยก็ดูไม่ค่อยได้เปรียบคู่แข่งเลยนะครับก็จะมีการเสียประตูเกิดขึ้นในทุกๆนัดนะครับและนัดที่แพ้เนี่ยก็เสียประตูเยอะด้วยนะครับมาดู 5 นัดหลังสุดที่ฝรั่งเศสไปเล่นเป็นเกมเยือนนะครับ5 นัดในเก็บชัยชนะมาได้ 3 เกมแพ้ 2 ที่ออกไปเยือนในเกมกรุ๊ป D เนี่ยมีแค่เกมเดียวนะครับก็เป็นเกมที่ชนะยูเครนมาได้ 0-2 ส่วน 4 เกมก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นเกมในยูฟ่าเนชั่นลีกทั้งหมดนะครับก็มีชนะเยอรมันมาได้ 0-2 แพ้สเปนมา 5-4 แพ้โครเอเชียมา 2-0 แล้วก็ชนะอิตาลีมาได้ 1-3 แต่ละเกมเนี่ยเจอกับชาติยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับส่วนมากจะรอดนะครับถึงแพ้ก็แพ้ไม่ขาดนะครับมาดูแนวทางของจอร์จในวันนี้นะครับโจทย์เนี่ยเปิดไม้ทางฝั่งฝรั่งเศสจำเป็นต้องชนะมากกว่า 2 ประตู ฝรั่งเศสในโจทย์นี้เนี่ยผมมองว่านักเตะที่ rotation เยอะขนาดนี้เนี่ยอาจจะเล่นแนวรัดกุมเน้นผลนะครับแล้วก็ลองระบบของตัวเองไปด้วย ผมมองว่ากับโจทย์นี้เนี่ยมันอาจจะแพงเกินไปสำหรับฝรั่งเศสนะครับกับไอร์แลนด์ที่แพ้ไม่ได้แล้วด้วยนะครับผมก็มองว่านัดนี้ก็น่าลุ้นนะครับสำหรับเกมนี้และโจทย์นี้เนี่ยก็ขอมองไปทางฝั่งพระรองที่น่าลุ้นกว่าจอร์จขอเชียร์เจ้าบ้านไอร์แลนด์แพ้ไม่ถึง2จัดไปหวานเจี๊ยบต่อมาคู่ที่ 5 กับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับคู่นี้เนี่ยจะเป็นสวีเดนเปิดบ้านรับการมาเยือนของโคโซโวทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลา 01:45 Head to Head ของทั้งคู่เนี่ยเคยพบกันมา 4 ครั้งนะครับเป็นทางฝั่งสวีเดนดูดีกว่านะครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 ครั้งแล้วก็แพ้กับโคโซโวไปเพียงแค่ครั้งเดียวแต่ว่าในนัดล่าสุดที่เพิ่งพบกันไปเนี่ยก็เป็นโคโซโวนะครับเปิดบ้านชนะไปได้ 2-0 ก็มาดูสถานการณ์ในตารางคะแนนกรุ๊ป B ของทั้งคู่ตอนนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านสวีเดนเนี่ยแข่งไป 3 นัดเก็บชัยชนะใครไม่ได้เลยนะครับเป็นการเสมอไป1เกมแพ้ไป 2 ลูกได้เสียถ้าเทียบกับขุมกำลังแล้วเนี่ยอย่างกากเลยนะครับยิงได้ 2 ลูกนะครับและเสียไป 6 ประตู 3 นัดมีแต้มเดียวตอนนี้ก็จมบ๊วยในตารางคะแนนกรุ๊ป B อยู่นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนโคโซโวนะครับตอนนี้แข่งไป 3 นัดเก็บชัยชนะได้ 1 เกมเสมอ 1 แพ้ 1 ลูกได้เสียในยิงประตูรวมกันได้ 2 ลูกนะครับและเกมรับเสียไป 4 ประตู 3 นัดเก็บได้ 4 แต้มตอนนี้ก็เป็นอันดับ 2 ในตารางคะแนนกรุ๊ป B อยู่นะครับในเกมนี้ของทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านสวีเดนถ้าแพ้ในเกมนัดนี้ก็จะตกรอบทันทีนะครับก็เป็นเกมที่บังคับต้องได้ 3 แต้มนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนโคโซโวเนี่ยตอนนี้ยังมีลุ้นเข้ารอบในอันดับ2นะครับขอแค่มีแต้มกลับไปโคโซโวก็ยิ้มออกได้แล้วนะครับมาเช็คฟอร์มของทั้งคู่กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านสวีเดนเพิ่งลงเตะไป 5 นัดหลังสุดเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมเสมอ 1 แพ้ 2 ที่ลงเตะในเกมกับกรุ๊ปนี้เนี่ยก็มี 3 เกมนะครับเป็นเกมในนัดล่าสุดแพ้กับสวิตเซอร์แลนด์มา 0-2 แพ้กับโคโซโวมา 2-0 แล้วก็เสมอกับสโลเวเนียไป2-2 ฟอร์มในรอบคัดเลือกของสวีเดนเนี่ยผมมองว่าเป็นทีมหนึ่งนะครับที่น่าผิดหวังมากๆนะครับมาดูทางฝั่งโคโซโวนะครับ5นัดหลังสุดที่เพิ่งลงเตะไป 5 นัดเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 3 เกมเสมอ 1 แพ้ 1 ที่ลงเตะในเกมกับกรุ๊ปนี้เนี่ยมี 3 เกมนะครับเกมในนัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับสโลเวเนียมา 0-0 ชนะสวีเดนมาได้ 2-0 แล้วก็แพ้กับอันดับ 1 ในกรุ๊ปอย่างสวิตเซอร์แลนด์ไป 4-0 นะครับส่วนก่อนหน้านี้อีก 2 เกมเนี่ยก็เป็นเกมอุ่นเครื่องเก็บคะแนนอันดับโลกนะครับโคโซโวก็ชนะโคโมลอสมาได้นะครับ4-0 อีกเกมหนึ่งก็ชนะอาร์เมเนียมาได้ 5-2 ผมมองว่าโคโซโวจะเป็นทีมม้ามืดที่ได้เข้ารอบในกลุ่มนี้นะครับเพราะว่าจาก 10 นัดล่าสุดที่โคโซโวเพิ่งลงเตะไปเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ถึง 7 เกมนะครับซึ่งฟอร์มเนี่ยโหดสวนทางกับทางฝั่งสวีเดนมากๆนะครับมาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านสวีเดนจะมาในแผน 3-5-2 หน้าคู่วันนี้ก็จะเป็นโยเคเลสจับคู่กับอิซักนะครับ11 ตัวจริงที่คาดเนี่ยก็เป็น 11 ตัวจริงในทีมชุดใหญ่ทั้งหมดนะครับตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บในวันนี้เนี่ยก็ไม่มีรายงานเข้ามานะครับก็จะฟิตสมบูรณ์ 100% นะครับทางฝั่งสวีเดนถ้ามองจาก line up เนี่ยจะมองว่าสวีเดนดูดีมากนะครับเพราะว่ามีดาวรุ่งอีกเป็นแผงนะครับและศูนย์หน้าเนี่ยก็เป็นระดับซูเปอร์สตาร์ทั้งคู่นะครับแต่จุดหนึ่งที่สวีเดนขาดไปเนี่ยก็คือปีกพ่อมดอย่างคูลูเซฟสกี้ซึ่งบาดเจ็บยาวกับสเปอร์ไปนะครับผมมองว่านี้แหละคือจุดสำคัญที่ทำให้สวีเดนเนี่ยมีฟอร์มที่ตกต่ำขนาดนี้นะครับเราก็มาดูความพร้อมของทางฝั่งโคโซโวกันบ้างนะครับจะมาในแผน 4-3-3 ผู้เล่นที่คาดของโคโซโวเนี่ยก็เป็น 11 ตัวจริงหวัง 3 แต้มนะครับส่วนหน้า 3 คนวันนี้ปีกฝั่งซ้ายจะเป็นลามานี่ฝั่งขวาเป็นมูซิลิจ้าและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นกองหน้าตัวแบกอย่างวีดัสมูลิกี้นะครับตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บของทางฝั่งโคโซโวเนี่ยก็มีรายงานเข้ามา 1 คนนะครับก็เป็นกองกลางอย่างเอลวิสเล็กเบการ์ดนะครับก็จะบาดเจ็บในเกมนัดนี้เนี่ยลงไม่ได้นะครับขุมกำลังเนี่ยสวีเดนดูดีกว่าชัดเจนนะครับแต่ด้วยเรื่องของทีมเวิร์กเนี่ยผมมองว่าโคโซโวชุดนี้โคตรเจ๋งนะครับมาดู 5 นัดหลังสุดที่สวีเดนเปิดบ้านเล่นนะครับ5 นัดเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 4 เกมแพ้ 1 ที่เปิดบ้านเล่นในเกมกับกลุ่มนี้เนี่ยมีแค่นัดเดียวนะครับก็เป็นเกมที่แพ้กับสวิตเซอร์แลนด์ไป 0-2 ก่อนหน้านี้เนี่ยสวีเดนมีฟอร์มในบ้านที่ดูดีมากๆนะครับแต่ว่าหลังจากที่ขาดคูลูเซฟสกี้ไปอย่างที่ผมบอกเนี่ยก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของทางฝั่งสวีเดนนะครับส่วน 5 นัดหลังสุดที่โคโซโวเล่นเป็นทีมเยือนนะครับ5 นัดเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 3 เกมแพ้ 2 ที่ออกไปเยือนในเกมกับกลุ่มนี้เนี่ยมีแค่เกมเดียวนะครับก็เป็นเกมที่แพ้กับสวิตเซอร์แลนด์มา 4-0 ก่อนหน้านี้ที่ออกไปเยือน 4 เกมก็เป็นเกมในยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับมีชนะไอร์แลนด์มาได้ 1-3 แพ้โรมาเนียมา 3-0 ชนะลิทัวเนียมาได้ 1-2 แล้วก็ชนะไซปรัสมาได้ 0-4 เกมไหนที่ควรจะชนะได้เนี่ยโคโซโวก็ไม่ทำให้เราผิดหวังนะครับและการออกไปเล่นเป็นเกมเยือนแล้วต้องชนะทีมที่ใหญ่กว่าตัวเองเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากนะครับแต่โคโซโวก็ทำให้เราเห็นนะครับว่าเขาชนะมาได้แบบไม่ฟลุกนะครับมาดูแนวทางของจอร์จในวันนี้นะครับโจทย์เปิดไม้ทางฝั่งสวีเดนต้องชนะ 2 ประตู ถ้าสวีเดนแพ้เนี่ยก็จะหมดลุ้นเข้ารอบทันทีนะครับเกมนี้เนี่ยอาจจะชนะได้แต่ผมมองว่าจะชนะไม่ขาดสำหรับโจทย์นี้และเกมนี้เนี่ยจอร์จก็ขอมองไปทางฝั่งพลองโคโซโวนะครับว่าจะแพ้ไม่ขาดไปทีมเยือนแพ้ไม่เกิน 2 ลูกหวานเจี๊ยบต่อมาคู่ที่ 6 ก็จะอยู่กันในอาร์เจนตินานะครับ3คู่สุดท้ายเนี่ยจะเป็นบอลเช้าทั้งหมดนะครับก็ตื่นมารับตังค์นะครับคู่นี้เนี่ยจะเป็นพาเทนเซ่เปิดบ้านรับการมาเยือนของเลียต้าทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลา 4:30 Head to Head ของทั้ง 2 ทีมเนี่ยเคยพบกันมา 9 ครั้งนะครับก็เป็นพาเทนเซ่เนี่ยดูดีกว่าอยู่นิดนึงนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 4 ครั้งเสมอกัน 2 ครั้งและเลียต้าเนี่ยชนะไปได้ 3 ครั้ง มาเช็คฟอร์มของทั้งคู่กันหน่อยนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านพาเทนเซ่เนี่ยแข่งไป 5 นัดเก็บชัยชนะมาได้ 1 เกมเสมอ 2 แพ้ 3 ส่วนทางฝั่งทีมเยเลต้านะครับแข่งไป 5 นัดเก็บชัยชนะมาได้ 4 เกมเสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับในช่วงนี้เทียบกันในฟอร์มนี้ของทั้งคู่เนี่ยทางฝั่งเลียต้าดูดีกว่าชัดเจนนะครับไปดูกันที่ความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านพาเทนเซ่จะมาในแผน 4-2-3-1 นรุก 4 คนนะครับปีกฝั่งซ้ายจะเป็นซับเปียโอล่าปีกฝั่งขวาเป็นไมเนโลกองกลางตัวรุก 1 คนเป็นชอนะครับและส่วนหน้าตัวเป้าก็จะเป็นโรดิเกสตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บของทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยมีรายงานเข้ามาถึง 8 คนนะครับแล้วก็มีคนที่ไปรับใช้ชาติ 1 คนนะครับติดโทษแบนใบแดง 1 คนนะครับโอ้โหทีมเนี่ยโคตรจะไม่พร้อมเลยนะครับส่วนรายชื่อผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยก็สามารถดูได้ตามนี้เลยนะครับตัวหลักๆเนี่ยที่เจ็บไปก็เยอะเหมือนกันนะครับและโรนัลโดมาติเนสเนี่ยกองหน้าคนสำคัญเป็นดาวซันโวของทีมอยู่เนี่ยก็ไปรับใช้ทีมชาตินะครับส่วนทางฝั่งทีมเยเลต้านะครับจะมาในแผน 5-3-2 หน้าคู่วันนี้ก็จะเป็นอลอนโซจับคู่กับเฮเรล่าตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยก็มีรายงานเข้ามาแค่คนเดียวนะครับก็เป็นกองหลังอย่างอีลิกโตโวในส่วนของความพร้อมของทั้งสองทีมเนี่ยเลียต้าก็กินขาดเลยนะครับคู่นี้เนี่ยผมก็คัดคู่ที่เคี้ยวง่ายๆมาเลยนะครับก็จะเป็นคู่ที่ทำกำไรได้ง่ายๆสำหรับบอลเช้านะครับเราก็มาดูแนวทางของจอร์จในวันนี้นะครับโจทย์เปิดไม้ทางฝั่งพาเทนเซ่จำเป็นต้องชนะ 1 ประตูจากโจทย์ที่เปิดมาแบบนี้เนี่ยผมก็มองไปทางฝั่งเลียต้า 100% นะครับด้วยฟอร์มในตอนนี้นะครับบวกกับขุมกำลังเนี่ยก็มีความพร้อมกว่า จอร์จก็มองว่าเลียต้าจะกินนิ่มนะครับอย่างแย่ที่สุดเนี่ยก็จะเสมอกันไปที่ 0-0 นะครับแต่ผมขอทายว่าเลียต้าเนี่ยจะชนะได้ที่0-1 จัดไปทีมเยือนเลียต้าหวานเจี๊ยบต่อมาคู่ที่ 7 ก็มาดูกันในเซรีบีของบราซิลนะครับคู่นี้เนี่ยจะเป็นวอต้าเลดอนน่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอตเลติโกโกเนนเซ่ทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลาตี 5 Head to Head ของทั้ง 2 ทีมเนี่ยเคยพบกันมา 2 ครั้งนะครับก็เป็นการผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับนัดล่าสุดเนี่ยแอตเลติโกโกเนนเซ่ชนะไปได้ 2-0 ส่วนเกมก่อนหน้านี้ก็เป็นเกมที่เลดอนน่าชนะมาได้ด้วยการดวลจุดโทษในบอลถ้วยนะครับมาดูฟอร์มใน 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับทางฝั่งเจ้าบ้านเลดอนน่าเนี่ยชนะมาได้ 1 เกมเสมอ 1 แพ้ 3ส่วน 5 นัดหลังสุดที่แอตเลติโกโกเนนเซ่เพิ่งจะลงเตะไปนะครับ 5 นัดเนี่ยก็เก็บชัยชนะมาได้ 4 เกมเสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับใน 5 นัดหลังสุดที่เพิ่งลงเตะฟอร์มใน 5 นัดหลังสุดเนี่ยทางฝั่งทีมเยือนโกเนนเซ่กินขาดเลยนะครับส่วนความพร้อมของทั้งคู่ในเกมนี้เนี่ยยังไม่มีรายงานเข้ามานะครับเราก็จะไปดู 5 นัดหลังสุดที่เลดอนน่าเล่นเป็นเจ้าบ้านนะครับ 5 นัดเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 1 เกมเสมอ 2 แพ้ 2ฟอร์มที่เล่นในบ้านเนี่ยก็ดูไม่ค่อยได้เปรียบคู่แข่งสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าแต่ละทีมที่เจอเนี่ยอย่างโกยาร์ คิซุยมาแอตเลติโกขับก็ดูเข้าใจได้นะครับว่าจะชนะไม่ได้เพราะว่าแต่ละทีมเนี่ยแข็งมากนะครับแต่ปัญหาหลักๆที่โวต้ามีตอนนี้ก็คือปัญหาปืนฝืดนะครับผลิตสกอร์ออกมาได้น้อยผมก็มองว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นปัญหาหลักในเกมนัดนี้ด้วยนะครับเราก็มาดู 5 นัดหลังสุดที่กัวเนนเซ่ออกไปเล่นเป็นเกมเยือนนะครับ5 นัดเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 1 เกมเสมอ 4 ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแต่ก็หนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่นะครับถ้าเทียบกันจากฟอร์มเนี่ยทางฝั่งแอตเลติโกกัวเนนเซ่ก็ดูดีกว่าชัดเจนนะครับเราก็ต้องไปว่ากันที่โจทย์นะครับสำหรับแนวทางของจอร์จในเกมนี้นะครับโจทย์เนี่ยเปิดไม้ทั้งคู่เสมอกันทั้ง 2 ทีมเนี่ยก็เพิ่งแพ้มาในนัดล่าสุดด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่ากัวเนนเซ่เนี่ยเพิ่งจะแพ้มานัดแรกจาก 5 นัดหลังสุดที่เพิ่งลงเตะไปนะครับเกมนี้จอร์จก็ขอมองไปทางฝั่งทีมเยือนกัวเนนเซ่ที่มีฟอร์มที่ดูดีกว่านะครับว่าจะชนะไปได้ที่ 2-1 จัดไปหวานเจี๊ยบต่อมาคู่สุดท้ายเราก็มาดูกันในโคลัมเบียนะครับคู่นี้เนี่ยจะเป็นวันคาวดาร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของเมเดลินทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลาตี 5:15 Head to Head ที่พบกันใน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับก็เป็นทางฝั่งเมเดลินเนี่ยดูดีกว่านิดนึงนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 ครั้งเสมอกัน 2 ครั้งแล้วก็แพ้กับวันคาวดาร์ไป 1 ครั้งนะครับในนัดล่าสุดที่เพิ่งลงเตะไปเนี่ยก็เป็นทางฝั่งเมเดลินนะครับชนะมาได้2-0 มาเช็คฟอร์มของทั้งคู่กันหน่อยนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านวันคาวดาร์นะครับแข่งใน 5 นัดหลังสุดเนี่ยก็เก็บชัยชนะมาได้ 3 ครั้งแพ้ไป 2ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเมเดลินลงเตะไป 5 นัดนะครับเก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมเสมอ 1 แพ้ 2 ฟอร์มของทั้ง 2 ทีมเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับแล้วก็ยังลุ้นในบอลถ้วยด้วยกันทั้งคู่นะครับก็ฟอร์มเนี่ยอยู่ในเกณฑ์กลางๆค่อนข้างไปทางดีนะครับมาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านวันคาวดาร์จะมาในแผน 4-2-3-1 ปีกฝั่งซ้ายเป็นโกเมสปีกฝั่งขวาเป็นบาริออสและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นโมเรโนส่วนตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยมีรายงานเข้ามา 1 คนนะครับก็จะเป็นอเลกันโดกาเซียนะครับกองกลางตัวรุกส่วนโรเบิร์ตเมใจกองหน้าฝั่งขวาเนี่ยติดโทษแบนใบแดงอยู่ในเกมนัดนี้นะครับความพร้อมของทางฝั่งเมเดลินนะครับวันนี้จะมาในแผน 4-4-2 หน้าคู่วันนี้เนี่ยจะเป็นเชเวล่าจับคู่กับลีออนและตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยก็มีรายงานเข้ามา1คนนะครับเป็นกองหลังอย่างเควินมันเตล่านะครับที่บาดเจ็บอยู่ความพร้อมของทั้ง2ทีมเนี่ยก็พอๆกันทั้งคู่นะครับแล้วก็มาดู5นัดหลังสุดที่วันคาวดาร์เปิดบ้านเล่นนะครับ5นัดในเก็บชัยชนะไปได้3เกมแพ้2ที่เปิดบ้านเล่นในเกมล่าสุดเนี่ยก็แพ้กับแอตเลติโกนาซิอองนาวมานะครับ0-1ส่วนก่อนหน้านี้เนี่ยในหลายๆเกมก็ทำได้ดีนะครับในการเล่นเป็นเจ้าบ้านเราก็มาดู5นัดหลังสุดที่เมเดลินเล่นเป็นทีมเยือนนะครับ5นัดเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้3เกมเสมอ1แพ้1นัดล่าสุดที่ออกไปเล่นเป็นเกมเยือนเนี่ยก็เพิ่งแพ้กับโดลาดาร์มานะครับ2-1ส่วน4เกมก่อนหน้านี้เนี่ยก็เก็บชัยชนะมาได้ทั้ง3เกมนะครับแล้วก็มีเสมอมาเกมนึงนะครับก็เป็นเกมที่เสมอกับ CEIF มานะครับสำหรับแนวทางของจอร์จในวันนี้นะครับโจทย์เนี่ยเปิดไม้ทั้งคู่เสมอกันจาก Head to Head และโจทย์เนี่ยผมมองว่าจะเป็นเกมที่เปิดหน้าแรกใส่กันนะครับอยากให้เน้นไปทางมองบนส่วนเรื่องผลแพ้ชนะเนี่ยผมมองไปตามโจทย์เลยนะครับว่าทั้งคู่เสมอกันไปที่2-2ในเกมนัดนี้ไปลุยคู่นี้มองบนหวานเจี๊ยบก็มาสรุปแนวทางของจอร์จทั้ง8คู่ในวันนี้นะครับคู่แรกเนี่ยวันนี้จะเป็นไอร์แลนด์เหนือพบกับเยอรมันโจทย์เปิดไม้ทางฝั่งเยอรมันต้องชนะ2ประตูเกมนี้จอร์จก็มองไปทางฝั่งเจ้าบ้านไอร์แลนด์เหนือนะครับว่าจะแพ้ไม่เกิน2ลูกต่อมาคู่ที่2เป็นเวลกับเบลเยียมโจทย์เปิดมาให้เบลเยียมต้องชนะมากกว่า1ประตูเกมนี้จอร์จก็มองไปทางฝั่งทีมเยือนเบลเยียมนะครับว่า1ลูกเนี่ยมาแน่ๆนะครับอีกลูกนึงเราอาจจะต้องไปลุ้นกันต่อต่อมาคู่ที่3เป็นสโลเวเนียพบกับสวิตเซอร์แลนด์โจทย์เปิดมาให้สวิตเซอร์แลนด์ต้องชนะ1ประตูเกมนี้จอร์จก็มองไปทางฝั่งทีมเยือนสวิตว่าจะชนะไปได้ที่1-2ต่อมาคู่ที่4เป็นไอร์แลนด์พบกับฝรั่งเศสโจทย์เปิดมาให้ฝรั่งเศสต้องชนะมากกว่า2ประตูเกมนี้จอร์จก็ขอมองไปทางฝั่งพะลองไอร์แลนด์นะครับว่าจะแพ้ไม่ถึง2ลูกต่อมาคู่ที่5เป็นสวีเดนพบกับโคโซโวโจทย์เปิดมาให้ทางฝั่งสวีเดนต้องชนะ2ประตูเกมนี้จอร์จก็ขอมองไปทางฝั่งพะลองโคโซโวนะครับว่าจะแพ้ไม่เกิน2ต่อมาคู่ที่6เป็นพาเทนเซ่พบกับเลียต้าโจทย์เปิดมาให้ทางฝั่งพาเทนเซ่ต้องชนะ1ประตูเกมนี้จอร์จก็มองไปทางฝั่งพะลองเลียต้านะครับว่าจะเสมอกันไปได้ที่0-0หรืออาจจะชนะได้ที่0-1ต่อมาคู่ที่7เป็นเรดอนด้าพบกับโกเนนเซ่โจทย์เปิดไม้ทั้งคู่เสมอกันเกมนี้จอร์จก็มองไปทางฝั่งทีมเยือนโกเนนเซ่นะครับว่าจะชนะไปได้ที่1-2ต่อมาคู่ที่8เป็นวันคาวดาร์พบกับเมเดลินโจทย์เปิดไม้ทั้งคู่เสมอกันสำหรับคู่นี้เนี่ยจอร์จอยากให้เน้นไปทางมองสูงนะครับส่วนเรื่องผลแพ้ชนะเนี่ยจอร์จก็มองไปตามโจทย์นะครับว่าทั้งคู่จะเสมอกันไปที่2-2ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์โปรแกรมบอลประจำวันที่13ตุลาคม2568ของเราในวันนี้นะครับก็ก่อนจะจากกันไปเนี่ยก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของจอร์จในแต่ละวันให้ด้วยนะครับคนที่กดให้กันแล้วเนี่ยผมก็ขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับแล้วก็ขอย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับคู่กิจกรรมของเราในวันนี้เนี่ยจะเป็นคู่ระหว่างไอร์แลนด์เหนือพบกับเยอรมันจอร์จเนี่ยวิเคราะห์ให้แบบละเอียดแล้วนะครับเหลือแค่ท่านคอมเมนต์ชื่อทีมที่ท่านชอบเข้ามานะครับตอบถูกเนี่ยก็ไปติดต่อรับของรางวัลเป็นเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมฤดูกาลใหม่สวยๆเลยนะครับแล้วยังเลือกได้ด้วยนะครับว่าอยากได้เสื้อฟุตบอลของทีมไหนนะครับถ้าสมมติว่าเป็นแฟนพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็อยากได้เสื้อของอาร์เซนอลก็สั่งเสื้ออาร์เซนอลมาได้เลยนะครับทำถูกต้องถูกกติกาทุกอย่างเนี่ยผมก็รับรองว่าเสื้อบอลสวยๆแบบนี้เนี่ยจะส่งถึงหน้าบ้านทุกท่านแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไวจัดกันอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ